สวัสดีครับ ผมนายอำพรหมัดสและนายช่างชลประทานชำนาญงานโครงการชลประทานปัตตานี วันนี้ครับโครงการชลประทานปัตตานีเราเนี่ยร่วมกันกับฝ่ายปกครองนะครับ พี่ทหารนะครับ แล้วก็ กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ ในส่วนของพื้นที่ท่อระบายน้ำวังไฟบัวนะครับ ร่วมกันทำโครงการจิตอาสานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับ ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ขุดลอกตะกอนทรายเพื่อให้น้ำนะครับที่ดีนะครับไหลเข้าไปให้ เกษตรกรนะครับ ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลทรายขาวนะครับ ได้อย่างต่อเนื่องครับผม
มาเถอะพวกเรามา ร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง ยามนี้โลกเราวิกฤต ด้วยโควิดมาทำโลกพัง น้ำตาตกอกตรมสิ้นหวัง มารมืดขึงดำมาทุกทั่วทุกคน เราเป็นจิตอาสาร่วมกันพัฒนากับผู้นำชุมชน ช่วยกันดูแลผู้เดือดร้อนทุกคนสร้างงานสร้างคนให้ความสุขกลับมา มาเถอะพวกเรามาร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง ด้วยหวังว่าฟ้าหลังฝนที่เคยมืดมนคงผ่านพ้นอีกครา นครศรีพัทลุงสงขลาเราขออาสามาพัฒนาชุมชน มาเถอะพวกเรามา ร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง ยามนี้โลกเราวิกฤต ด้วยโควิดมาทำโลกพัง น้ำตาตกอกตรมสิ้นหวัง มารมืดขึงดำมาทุกทั่วทุกคน เราเป็นจิตอาสาร่วมกันพัฒนากับผู้นำชุมชน ช่วยกันดูแลผู้เดือดร้อนทุกคน สร้างงานสร้างคนให้ความสุขกลับมา มาเถอะพวกเรามาร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง ด้วยหวังว่าฟ้าหลังฝนที่เคยมืดมนคงผ่านพ้นอีกครา นครศรีพัทลุงสงขลาเราขออาสามาพัฒนาชุมชน มาเถอะพวกเรามาร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง ยามนี้โลกเราวิกฤต ด้วยโควิดมาทำโลกพัง